สวัสดีครับอยู่กับผมที่เดเซียมนะครับวันนี้หนึ่งคู่หนึ่งตัวนี้เหมือนเดิมนะครับเมื่อคืนนะครับหน้าช่องก็เสียนะครับแต่ในกลุ่มในครอบครัวนะครับยังไม่เสียนะครับบวกกันติดๆเจ็ดวันแล้วนะครับสำหรับตัวเต็ง วี ไอ พี นะครับวันนี้นะครับหนึ่งคู่หนึ่งตัวเน้นๆนะครับขอจัดไปที่ยูเครนพรีเมียร์ลีกนะครับ ดิโป้นะครับเจอกับวานิกี้นะครับคู่นี้นะครับเวลาเจอกันนะครับก็จะเป็นฝั่งเจ้าบ้านนิโป้นะครับก็เก็บชัยชนะมาได้รวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นห้านัดล่าสุดนะครับที่เคยเจอกันนะครับก็จะเป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างนิโป้นะครับก็ชนะขาดมาสองนัดติดแล้วนะครับนัดล่าสุดเคยเจอกันนะครับนิโปออกไปเยือนชนะสองประตูต่อศูนย์นะครับเรามาดูนะครับสถิติเดือนนี้ของเจ้าบ้านกันหน่อยนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาสองนัดนะครับนัดแรกก็เสมอมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับนัดที่สองออกไปเยือนนะครับก็เก็บชัยชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าสถิติเดือนนี้ของนิโปเจ้าบ้านนะครับยังทำผลงานได้ดีเลยนะครับฝั่งทีมเยือนนะครับอย่าง อย่างวินนิกี้นะครับทีมเยือนนะครับก็เสมอหนึ่งนัดนะครับชนะนัดล่าสุดเหมือนกันนะครับออกไปเยือนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เจ้าบ้านนะครับเจ้าบ้านอย่างนิโปนะครับต่อราคาครึ่งควบลูกนะครับเวลาสถิตินะครับเวลาเจอกันก็จะเป็นฝั่งเจ้าบ้านนะครับยังไงวันนี้ขอมองไปที่เจ้าบ้านนะครับผมว่าเก็บชัยชนะได้แน่นอนสามแต้มวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับฝากกด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ